อะไรก็ลูบลูบก่อนลูบหอยก่อน
มีเลียไหม มีเลียไหม
ไม่มี
ไม่มีเลียเนาะ
ลูบลูบก่อน
ลูบๆก่อน ให้น้ำเขาออก
ใช่ใช่ให้น้ำที่มันสกปรกสกปรกให้น้ำมันไหลออกก่อน
น้ำเขาออกก่อน น้ำเมือกหอย
ใช่ไหลออกก่อน
น้ำเมือกหอย
ใช่แล้วเราก็ค่อยเอาไปต้ม
แล้วค่อยไอ
คุณอย่าจ่อเข้าไป
ทำอะไรครับคุณยศพิญโย
อ๋อผมกำลังล้างหอยครับ
ล้างหอยเป็นคนชอบหอย
ใช่
โอ้โห
หอยเล็กก็มีนี่เห็นไหมนี่
หอยใหญ่ก็มี
หอยใหญ่ก็มีนี่นี่นี่
อือหือ
นี่นี่นี่ เราต้องลูบก่อนลูบหอยก่อน
ลูบหอยก่อน
ก่อนจะกินก่อนจะต้มก่อนจะอะไรก็ลูบลูบก่อนลูบหอยก่อน ให้หอยมันเซ็ตตัว
มี ให้เซตตัวก่อน มีเลียไหม มีเลียไหม
ไม่มี
ไม่มีเลียเนาะ
ลูบลูบก่อน
ลูบๆก่อน ให้น้ำเขาออก
ใช่
ก่อน ให้น้ำเขาออก
ใช่ใช่ให้น้ำที่มันสกปรกสกปรกให้น้ำมันไหลออกก่อนไหลออกก่อน
น้ำเขาออกก่อน น้ำเมือกหอยน้ำเมือกหอย
ใช่แล้วเราก็ค่อยเอาไปต้ม
แล้วค่อยไอ
คุณอย่าเจาะเข้าไปลึกสิถ้าคุณเจาะเข้าไปลึกเนี่ยมันจะลึกนะ
ลึกวะ ไม่รู้เนาะนึกว่าชอบหอย
ก่อน